นี่คือเรื่องราวของโลกที่ต่างออกไป
โลกที่ทุกคนเท่าเทียมกันไร้ซึ่งความขัดแย้ง ที่ที่ซึ่งผู้สูงส่งผู้หนึ่งฝันถึง
หรือก็คือ มันไม่มีจริง
เจ้าราชาหน้าโง่นั่นตายไปแล้ว
เมื่อไรซึ่งผู้ครองบัลลังก์เวทมนต์ของราชาจึงถูกเปิดออก
เมื่อหลายวันก่อนที่ป้อมปราการถูกพวกมนุษย์ทำลายไปมันเป็นเพราะความอ่อนแอของราชาผู้ที่สมควรได้รับมันจะต้องแข็งแกร่ง
ผู้ที่สมควรได้รับตำแหน่งราชาองค์ใหม่ข้าจะตัดสินใจเอง
อ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านศึกแย่งชิงบัลลังก์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
คนที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์จะได้เป็นราชาเนี่ยมีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น
ต่อให้พูดจาสวยหรูไปมันก็ไร้ค่าพวกชนชั้นสูงยังไงมันก็น่ารังเกียจ เดี๋ยวหน้ากับนายน่าจะรู้ดีนี่
โลกที่ถูกตัดสินด้วยคนกลุ่มเดียวอย่างนั้นเหรอ
ถึงจะน่าเสียดายแต่ในโลกนี้มันไม่เหมือนในนิทานหรอกนะ
ทุกอย่างที่เคยเป็นผม ไม่ว่าจะช่วงเวลาที่ดีหรือเลวร้ายสุดท้ายก็จะหายไปทั้งหมด
ชีวิตฉันที่เคยช่วงชิงของผู้อื่นมามันสายเกินจะหันหลังกลับแล้ว
หยุดฝันกลางวันได้แล้ว
ผมยังไม่อยากยอมแพ้ เหมือนอย่างคุณ
งั้นขอฟังเรื่องที่นายแต่งหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไร อย่างนายน่ะต้องเป็นได้แน่ วีรบุรุษนะ เทพสยบบัลลังก์ Metaphor re fantazio